ตรงข้ามรางรถไฟมาครับ ลงลงลงจากรถ ลงจากรถ กูจะลงจากรถ เปิดประตู บอกให้เปิดประตู ผมบอกให้เปิดประตู ผมยิงนะเฮ้ย ลงจากรถ ลงจากรถ
ลงรถ เอาน้องเอาด้วย เปิด
เฮ้ยรถถอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเลย ไปเลยชนรถเลย แม่งเลยชนรถเลย ซ้ายขวาขวา เฮ้ยยิงเป็นไรบ้างวะ
ไม่เป็นไรหรอก
เฮียชนรถเออ เฮ้ยเลย
เราเราพูดได้ใช่ไหม
เออได้ได้ เฮ้ยบันทึกไว้ป่ะวะ เออบันทึกไว้ เฮ้ยเอ้ยรถพังเลย ขอเคลียร์ปืนก่อน
อันนี้ต้องยิงแล้วแหละ
เหี้ย ชนรถเลย ยังไม่เห็นพี่ พี่การเห็นบอกผมหน่อยผมยังไม่เห็น
ไม่ใช่ตอนหนึ่งนะ
เฮ้ยมาไม่ทันผมมาพร้อมพี่นี่แหละ เออมันอยู่แถวนี้แหละ ไหนไหน พอพอ
เจอยังเจอยัง ยืมมือตำรวจยืมมือเลย
พี่ชานหาที่กำลังอ่ะพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ต้นไม้ขยับเราก็ยิง เฮ้ยยกมือขึ้น
เฮ้ย มันก็นอนอยู่ที่
นอนนอน ระวังระวังโยกยกสูงสูง โยกยกสูงสูง
ขอรถพยาบาลหน่อยครับขอรถพยาบาลหน่อย
ต้องเบิด
เฮ้ยผมได้ยินเสียงมันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้
อยู่แถวเนี้ย
อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
เดี๋ยวท้องมันต้องยังไม่เห็นตัวมัน
ไม่เห็นตัวครับไม่เห็นตัว
มันไม่เห็นตัวผม
เฮ้ย
เฮ้ยปืนยาวเราไปไหนวะเรื่องไหนยิงเลย
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยช่วยพี่บอลหน่อยเร็ว
โดนโดน
โดนโดนพี่บอลโดนพี่
ถึงโรงพยาบาลเลยหนึ่ง
ไสสีครับขอแจ้ง ขอรถพยาบาลหน่อยครับไสสี
เรียบร้อยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยช่วย เฮ้ยเฮ้ยพี่บอลตรงไหนกดเลือดไปก่อนกดเลือดไปก่อน อยู่ตรงไหน ถอดถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อก่อนเร็วถอดเสื้อก่อนให้พี่เขาก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวตอนนี้พี่ เดี๋ยวเอาเก็บเอาเก็บก่อนเก็บก่อน
เก็บของด้วยนะ
พี่ ได้ได้ได้
มันโดนไหน
ได้ขา
ขอรถพยาบาลด่วนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแรกขอแรกขอแรกแผลก่อน
เฮ้ยเอ้ยของแรกเลยสัตว์เอ้ย
เออมันต้องแรกตรงแผลนี่แหละ
ต้องรับแผลพี่แผลพี่แผลพี่ เอาจริงว่ะ
ฮะ
เอาจริงพี่
อ่ะ ถอดถอดแกง
เนี่ยนะ ผมจะปิ้นเป้าเลยพี่
รัดรัดไปก่อนรัดก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
เอาแกรองเท้าหน่อย
พอได้หรอ
เฮ้ยเอ็มกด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 กระดุมให้พี่บอลให้พี่บอลหน่อย
ได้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 โอเคโอเคโอเค
โทษพี่
อย่าให้เสียเลือดเยอะ
เออ
ไอ้เหี้ยเอ๋หรือว่าแล้วกูจะโดนยิงขา มันหมอบอยู่เลยเห็นไหม
พวกข้างหน้าพี่มา
เหี้ยเจ็บ
เดี๋ยวผมกดแผลไว้ก่อนผมกดแผลไว้ก่อน
กดกดเม็ดพวกนี้ให้พี่บอลหน่อยดิ
พ่อกระดุมเลยนะแดง
หายใจได้มันไม่ได้โดนจริง
เลดไลน์เลดไลน์ เลดไลน์
บอกน้องน้องไปนำรถพยาบาลมาไปอยู่ไปอยู่ก่อน
มันแน่น
ไปไป
น้องอยู่กลางทางเรียกรถพยาบาลคนหนึ่ง
เร็วดิ
แป๊บนึงครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดเลือดอยู่พี่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ
ครั้ง
ไม่ใครเอาพี่
อีกครั้งนึง ดึงส้นดิดึงตรงส้นอ่ะดึง
ดึงตรงส้นดึงส้น
ถ่ายแล้ว
ดึงส้นออกเลย
เอานอนหนึ่งครับพี่
เออแค่นั้นแหละ
โดนนัดเดียวใช่ไหมพี่
นัดเดียว
ดีไม่
แม่งยิงมันเห็นโล่ไงมันเห็นโล่ยิงใต้โล่
โหแม่ง
เดี๋ยวแม่ง เฮ้ยโทรศัพท์รับดิ
ขอโทษพี่ พี่
เฮ้ยเจ็บเจ็บมึงกด
เออเออ ผมกดห้ามเลือดอยู่
เดี๋ยวพี่บอลเอาขยับเยอะ
ยกคนนู้นไหม
เดี๋ยวแกขยับเยอะให้ให้รถมาเอาดีกว่า
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยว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 รอ
เดี๋ยวเลือดจะไหลมาเดิม
กูสั่นไปเลย เมื่อกี้เอ้ยดูที่อื่นดิมีโดนอีกปะ พี่ลองโดนเดียว
ดูดูมีแค่นี้พี่
ดูตรงขา
ลาแล้วพี่ลาแล้วลาแล้วครับแล้ว
น้อง ดิวลง
เก็บ
เอาออกถนน เอาออกถนน เอาหิ้วหิ้วคอหิ้วขา
พี่ไหวป่ะ
เก็บปืน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บปืน
ขาสอง เอ็มจีหนึ่งสอง หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยยิ้วยิ้วหัว
ยิ้วหัว
ปล่อยมือ
เอาหนึ่งสอง